อ่ะโอเคครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการ เชิญเพื่อนให้ติดตามเพจหรือถูกใจเพจเรานะครับให้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ ให้เรามาตรงนี้นะครับ ตรงที่ สาม จุด นะครับ คลิกไปนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าเชิญเพื่อนนะครับ เราก็สามารถเลือกเพื่อนที่ต้องการที่จะให้ ถูกใจเพจเรานะครับ แต่ถ้าเรามีเพื่อนทั้งหมดใน Facebook อยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปเลือกทีละคนนะครับ แล้วก็กดคำว่า เลือกเพื่อนทั้งหมดนะครับ หรือถ้ามีใน ในกลุ่มไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เราเป็นเพื่อนด้วยเนี่ย เราก็สามารถ เลือกกลุ่มนั้นนะครับ เพื่อที่จะเชิญเพื่อนถูกใจเพจของเรานะครับ อันนี้ผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งคำเชิญครับ โอเค แค่นี้เองครับ เดี๋ยวก็จะมีเพื่อน ได้รับการแจ้งเตือนว่าเราเนี่ยได้เชิญให้ถูกใจ เพจของเรานะครับโอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ